แต่ก่อนที่แปลงนี้เนี่ย ปลูกมันปลูกมันแล้วมันทำให้ ดินจืดแล้วมันเสียเสื่อมเสื่อมสมรรถภาพดินเร็ว เวลาปล่อยทิ้งไว้มาประมาณ สามสี่ปีนี่แหละครับ ให้มันเกิดหญ้าขึ้นมา เยอะๆก่อนแล้วก็มาไถกบพรวนดินให้มันหญ้ามันเน่า หญ้าเน่าให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็ลูกก็มาทำเกษตรขึ้น ผสมประสานนี่ เป็นปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วง ปลูกกล้วย เพิ่งปลูกได้สองสามปีปีนี้เลยปีที่สาม ปลูกได้ปีที่สามเนี่ย ประเภทปุ๋ย อันปุ๋ยเคมีนี่ ไม่ได้ใส่มีแต่ใส่อินทรีย์เราปุ๋ยคอกวัวขี้วัวขี้ควายนี่แหละปุ๋ยอินทรีย์ พืชมันตั้งได้เขียวสะอุ่มอยู่อย่างนี้ เพราะว่าปุ๋ยพวกนี้มัน มีจุลินทรีย์สูงและ พืช พืชมันก็สวย แมลงมันก็มา พรวนดินให้รากมัน มี ดินร่วนชุยให้มันผุยผง รากพืชเรามันก็ไปง่าย รากพืชมันก็ดูดซอนไซไปหากินง่าย ลูกก็มาต่อซัมเมอร์ใส่ให้เนี่ยใส่ปั๊มเปิดน้ำรดทุกวัน มันถึงได้ เติบโตเขียว สวยงามอย่างนี้เนี่ย แต่ว่ามัน มันยังไม่พอเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามันมันยังใหม่อยู่สองปีมันต้นไม้ก็ยังไม่เจริญเติบโตพอ อีกสี่ห้าปีไปโน้นมันจะได้แตกขยายพุ่มมันจะดูสวยกว่านี้อีก เวลานี้มันยัง ในวัยวัยเจริญมันอยู่ ปลูกมีลูกหมากนี่แหละครับลูกหมากมะพร้าว กับมะม่วง น้อยนาก็ปลูกปลูกสับสับช่องว่างไปเพราะว่ามันมันจะไม่ไปคุมใครพวกน้อยนานี่เพราะว่าต้นไม่ไม่เติบโตใหญ่ เกินประมาณ เพราะว่ามันปลูกตามช่องว่างของมะพร้าวกับของมะม่วงเนี่ย มันเป็นพืชไร่ผสมผสานเนี่ย ในพื้นที่นี่มันมีอยู่ สามไร่ครับล่องน้ำลงไป แปลงไร่นานั่นก็จะเป็นบ่อปลาครับ ทำเป็นบ่อปลาสามบ่อ แล้วก็ตามคูบ่อแล้วเราก็จะไปปลูกผัก ปลูกผักปลูกแตงปลูกถั่ว ปลูกพริกปลูกมะเขือครับ ต่อ ลุ่มลงไปเนี่ย เขตทำเป็นเกษตรสวนครัว เลี้ยงปลาปลาธรรมชาติของ พื้นบ้านเรานี่เป็นปลาช่อนปลาดุก ปลาปลาหมอ บ่อบ่อกลางนี่บ่อที่มันน้ำขุ่นๆนี่ มันเลี้ยงบ่อปลานิลครับ ปลานิลอย่างเดียว บ่อข้างนี่ปลาตะเพียนบ่อถัดไปทิศตะวันตก แบ่งครับส่วนมากจะไม้ยืนต้นมากกว่าพืชอันที่ล้มลุก พืชล้มลุกนะไม่ไม่มีเลยครับไม่เอามาใส่พืชล้มลุกที่มันเก็บเกี่ยวผลแล้วก็ตายไปนี่ไม่มี มีแต่พวก พืชที่ยืนต้น พวกมะม่วง มะพร้าว ฝรั่ง พวกนี้ เอามาลงต้นชมพู่ก็สับ ล่องไปด้วยเนี่ยมะม่วงเนี่ยส่วนมากจะมะม่วงมะม่วงกับมะพร้าวต้นกล้วยครับ ลำไยนี่แหละพวกนี้แหละปลูกสับผสมผสานกันไปต้นมะพร้าวต้นไหนตายก็ซื้อมาเสริมเข้าใหม่ครับต้นที่มันไม่สมบูรณ์ ดูแลเอาใหม่ครับ ให้มันไม่ให้มันมีช่องว่างในอนาคตก็พออืม ก็พอให้ลูกให้หลานพอได้ทำมาหากินต่อไป สืบไปเรื่อยๆ ต่อทอดจากรุ่นต่อรุ่นไป วันลูกหลานเจริญเติบโตขึ้นมาก็ไม่ได้อดครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มันยังเป็นป่าอยู่เนี่ยฝั่งนี้ยังเป็นป่ายังอนุรักษ์ไม้ที่มันมีประโยชน์อยู่ เออตามร่องนี่เขาว่า จะลง ต้นกล้วยเรานี่แหละเออ เออจะพรวนดินลงต้นกล้วยตามช่องว่างเนี่ย ลงลงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ ได้เพิ่งได้สองแถวเนี่ยตามช่องว่าง ก็ภูมิใจ ทุกอย่างว่าจะทำได้เผื่อลูกไว้ ทุกอย่างเป็นมะพร้าวเป็นมะม่วงมะต้นกล้วยนี่แหละครับ ขอแต่ลูกหลานไม่ได้ซื้อ พอให้ลูกหลานได้อยากได้กิน ไป เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงของ พ่อหลวงได้แนะนำไว้ครับ ทิศตะวันตกบ้านส้มพอนี่แหละครับบ้านหนองไก่ขัว บ้าน เลขที่พ่อหนึ่งศูนย์แปดครับ บ้านหนองไก่ขัวครับตำบลส้มพอ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับ